อ่าอ๋อแม่นกรีดยางกินแก่นหมดแล้วค่ะ เอฟ ซี ต้นยางของหนู เออใช่ไหมพี่เอ็น <laughs> น่าร้องไห้แต่ยิ้มว้าวครับพี่น้อง เอฟ ซี นั่นแหละ อ่าอยากได้คอกแบ้ใหม่ ก็ให้เมีย ไปถ่าย นั่นแหละว่าคอกสกปรกสกปรกก็ได้มีเบิดครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นบ่ว่าแม่นธรรมดาเด้อ นะ นี่แหละครับมีมารยาเป็นอาวุธโลกจึงได้พิสูจน์ นะมีมารยาเป็นอาวุธโลกจึงได้พิสูจน์ระหว่างดาบกับโซงาม
ฮะ
นะ
อยากได้คอกแบ้ใหม่
อืม
ก็ให้เมียช่างศอกไปถ่ายว่าคอกสกปรก โอ้ที่มาของคอกใหม่
อ๋อที่มาของคอกใหม่โอ้ตายแล้ว เขาสร้างคอกแบ้ให้ไม่นานเท่าไหร่ได้ไหมนี่ขายไปนี่ มันอะไรครับไม่สมก็ได้แล้วมันไม่ได้เงินตัวเอง มันจะไปเสียดายทำไม มันไม่สมก็อยากได้ไงครับมันมีอะไรให้น่าสงสาร มันก็สมควรเลยเขาที่เขาต่อเขาว่าไง เออ คุณจะไปว่าเขาทำไม หนูพอใจให้ค่ะนะอย่าไปว่าคุณไม่สงสารลูกเขาเหรอ คุณไม่สงสารเขาเหรอโอ้ยมีหามึงมึงสงสารตัวมึงก่อน ก่อนที่ไปสงสารคนอื่นนั่นน่ะ เออมันขับรถวันละพันนั่นน้ำมันวันละพันนั่นน่ะ แล้วมึงมีปัญญาเติมเหมือนมันไว้ละวันละพันละพันน่ะ สิแตกกาแฟบัดอเมซอนบ่ได้ครับแก้วละแปดสิบบ่เด้อกินข้าวกล้องบ่เด้อ คนที่อะไรครับ ที่รอการช่วยเหลือเยอะ อ่าคนที่รอการช่วยเหลือเยอะ พูนไปซอยเด็กน้อยที่อะไรได้เป็นตุ่มเป็นผื่นช่วยดอกกูเห็นแล้วกูน้ำตาร่วงเลย ความคิดเขายังดีด้วยซ้ำเด็กนั่น กูคิดกูเห็นแล้วโอ้กูน้ำตาจะไหลว่าโอ้ไม่ต้องรักษาหนูหรอกเอาไปค้าขายเถอะยายโอ้กู ความคิดอะไรประเสริฐเลิศหรูขนาดเด็กแค่อะไรสิบสองขวบ อ่านะครับนี่แหละคนที่น่าจะช่วยเหลือนี่ให้ ได้บุญแหละแบบนั้น ถ้าเขาหายก็จะหาเงินไปช่วยอีกทีนี้ ช่วยที่เป็นโรคเหมือนเขาเห็นไหมน่ะเด็กยังมีจิตใจที่ประเสริฐ อ่าเด็กที่มีจิตใจที่ประเสริฐ นั่นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี เขาไม่ต้องการเงินบริจาคด้วยซ้ำ อืมนะครับ เด็กเขายังมีโอ้ยจิตใจที่ คำพูดเนี่ยโอ้กินใจพี่น้อง เอฟ ซี เออไม่ต้องเงินมาช่วยหนูเถอะยายเออเอาไปเงินไปค้าขายเถอะ ปล่อยให้หนูตายเลยเพราะอะไรครับ เออเพราะไม่อยากเอาเงินมา รักษาแบบมันมันมันท้อแท้ไงครับ ทั้งเจ็บ ทั้งปวดแสบปวดร้อนมันเป็นแผลใช่ไหมล่ะ อ่านั่นแหละคนสมควรที่จะไป ช่วยเหลือ คนที่รอโอกาสการช่วยเหลือเยอะ นะครับ แต่นี่แหละครับคำพูดคำจา เงินสี่แสนเหมือนเงินบาท อ่าเพราะอะไรครับ ได้มาจากไหนทีนี้ <coughs> ได้มาจากการบริจาค จริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ อ่ามันเป็นแบบนี้ไงครับ อันนี้ก็นี่แหละครับเวรกรรมเลยทีนี้ เมื่อก่อนก็ไปหัวเราะเขาพ่อไปเอกเมียนางเอก พอตัวเองโดนเป็นยังไงล่ะทีนี้ ตอนนี้ก็เกิดมหกรรมอะไรครับการเหลี่ยมจัด จะไปขอความเป็นธงไปทำมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย เออมันไม่ได้ช่วยในการรอดคุกเลย เออ บักทนวยนี่มันก็อะไรหลอกล่อเอาเงินมึง อีโง่ เออ อีโง่
แม่แล้วมันบ่เอาอันอันตัวนี้ มันสิเอาเอาแบบเยอะๆอะนะ
อืม มันพร้อมแล้วในสามศาลนี่นะ โอ๊ยไปสู้กับรัฐกับหลวงล่อเมืองแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี
ตอนเนี้ยมันก็ทำใจแล้วแหละดูแล้ว
เออ
แต่ว่ามึงอะ
แล้วและ
มึงอะพลาดอะพลาดตรงที่ว่าร้องขอความเป็นธรรม
ใช่
ถ้าคิดว่าจะรับสารภาพมึงไม่ต้องไปร้องขอความเป็นธรรม
ก็ ถ้าจะไปลองทำไมใช่ไหมล่ะ
นั่นแหละมึง
ขาดสู้อะไรครับสู้ขาดเจตนา
นั่นแหละมึงพลาด
คุณรับไปรับสารภาพแล้ว รับกึ่งหนึ่ง ไม่รับกึ่งหนึ่ง ขาดเจตนา อ้าวพี่น้องว่ารับสารภาพไหม รับกึ่งหนึ่ง
ไอ้ที่มันที่ออกมาพูดทุกวันนี้ก็รับสารภาพแล้วแหละรับสภาพไม่ใช่รับสารภาพรับสภาพ
อืม รับสภาพแล้ว
ไม่เสียดายหรอก
แต่ไม่อยากให้มันจบไงครับพี่น้อง เอฟ ซี อยากให้มันทำไมไม่เข้าสู่กระบวนการเลย คิดว่ามันไม่รอดครับยังไงมันก็ไม่รอดไงครับ จะไปเสียเงินเสียทองจะไปยื้อเวลาทำไม เออยิ่งทำแบบนี้ ศาลจะมองว่ามึงไม่สำนึกผิดเลย มึงยังไปขอความเป็นธงเป็นธรรมอีก แทนที่จะเข้าสู่กระบวนการและรับสารภาพรับผิด ไม่ และบักหานะก็เป็นอะไรครับทนวย Google ที่นี่ เอ้ยมึงก็จะพามันรอดเข้าไปไปไปประตูคุกแล้ว เออผมไม่ได้ว่ารอดอันนั้นนะผมไม่ได้ว่ารอด รอดในคดีนะรอดเข้าไปสู่เรือนจำนะครับเลือดเข้าไปสู่ประตูคุกนะครับผมยังพูดไม่จบนะครับถ้าฟังโรเดอร์
<laughs>
<laughs> รอรอฟังเลยเด้ออีลาเด้อ
บ่ได้หลอดออกได้หลอดเข่าบ่
ไม่ได้รอดออกเด้อไม่ได้รอดในคดีเด้อสิรอดเข้าไปนอนในคุกนั่นนะผมยังพูดไม่จบครับ
<laughs>
<laughs> เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันก็หาแดกหากินกับมึงไงสำนักงานมึงกับสำนักงานล้างแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาสำนักงานเคลื่อนที่เนาะ
เออปิดจนอยากได้ขึ้นแล้วมีแต่รถห้างแล้วจอดที่หน้าบ้านนั่นน่ะ เออขับรถไฟฟ้าไฟแดงเลยบัดนี้ครับพี่น้องเพราะไลฟ์สดไง รถเขาตำเลยครับทีนี้ฝ่าไฟแดงนี่ทีนี้ แล้วไม่มีปัญญาซ่อม เห็นไหม กรรมเวร อยากย้ายขึ้นเต็มเลยทีนี้ อ่ามันเป็นแบบนั้นไงครับ มันไม่มีใครจ้าง ยิ่งอะไรครับปากต่อปากยิ่งโชว์ชงโซเชียลเลยทีนี้ เพราะอะไรครับไม่รับผิดชอบงานไง อ่า ฝีมือไม่ถึงไงครับ โง่และอวดฉลาดไงครับนี่แหละคนโง่เขาว่าคนโง่และอวดฉลาดรู้ทุกเรื่อง ฉลาดกว่าคนอื่น เออแต่ไม่ยอมรับใช่ไหมพี่บอยแต่ไม่ยอมรับไงต้องฟังคนอื่นบ้างสิไม่ใช่ว่าตัวเองเก่งคนเดียว นั่นแหละคนที่เขาฉลาดเขายอมรับฟังคนอื่น เขาฟังก่อนเขาไม่พูดด้วยซ้ำคนที่เขาฉลาดเขาฟังแล้วเก็บมาคิดเอามาเป็นความรู้ คนไหนคนไหนพูดอย่างนั้นอย่างนี้ เออไม่ใช่แล้วโง่แล้วสอวดฉลาดอวดเก่ง อันนั้นแหละคือคนโง่ อ่าอันนั้นแหละคือคนโง่ครับพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ย